เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
นี่เนี่ย โอ้โหนายก็เก่งมันบอยมันอ้าว
พี่บอกตรงๆ นี่มันทางของพี่ชัดๆ
โอ้ ไป โอ้ โยโย่ โอ้ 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 เออโอ้ถึงด้วยว่ะเอาเรื่อง เออทีวีเราเป็นเพื่อนกันโอ้ย โอ้ย นี่ นี่ นี่ฆ่าพวกมันโดยการยิงดาวใส่ เออเป็นไง ยอด เออ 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 เออก็มาดิครับก็มาดิครับอ้าว เออ ก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับโอ้ย โอ้ย เออ จะไปจ้าเหอะฮึบสวยฮะ ได้จังหวะนี้ โอ้ยตายเถอะ ว้าวกลับมาที่เดิม โอ้ โชคดี โอ้ เออ แลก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  มาช่วยกันแลกแล้ว ไอ้ช่วยกันแลก แลกแลกแลกเออมาแลกก่อนเฮ้ยทีบีไม่จังวะ
ชั่วโมงต่อมา
มาดูครับว่าใครจะอยู่หรือใครจะไป ขอนม ใครจะอยู่หรือใครจะไปกันแน่ฮะด่าน ฉันคิดว่าฉันเนี่ยนะจะต้องฆ่าพวกแกซะ ไปครับ ใจเย็นๆสิฮะพ่อหนุ่มแค่จะรีบไปไหนงั้นเหรอฮะ Holy shit What the fuck โอ้ เออ จะรีบไปไหนฮะ เกมนี้เนี่ยมันต้องใจเย็นๆสิโอ้ ฉันรู้ฉันรู้ว่าพวกแกนะฮะต้องการอะไรสักอย่าง เออส่วนฉันเนี่ยก็ต้องการที่จะเข้าเส้นชัยเหมือนพวกแกได้เลยนะ แต่ว่าฉันน่ะ ใจเย็นไงฮะ ฉันวิ่งใจเย็นอยู่แล้ว ฉันกระโดดไปหนึ่งทีนะ ซึ่งนี่ว้าว ซึ่งซึ่งเฮียแล้วนะ ฉันกระโดดไปหนึ่งที ฉันต้องค่อยๆไปเฮ้ย เป็นป่วยเป็นเป็นโรคหาเลยฮะ มึงหนักหัวมึงเหรอ เออฉันต้องไปแล้ว ให้ตายเถอะนะ ฉันควรที่จะ ไปให้ห่างจากพวกสารยำนี่ ว่าพวกมัน มีสิทธิ์ที่จะทำให้ฉันแพ้ฮะ โอ้ให้ตายเถอะพวกนายนี่ฮะขยันว้าย ขยันจังเลย อึ๊บโอ้โหเฮียโอ้ย โอ้ยมันจะมีจังหวะช้าอยู่นี่นะ นี่ไปดิสับปะรดกูจะตาย เอาให้ตายเถอะมันมีจังหวะช้าอยู่มีจังหวะช้าอยู่ เออ ปึ๊บเออเป็นยังไงฮะ ยังไงแล้วฮะ เออทีวีร่วงไปแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ ฮะ กระดึบกระดึบอ๋ออ๋ออ๋อโอ้ไปแล้วไม่เป็นไรนะ โอ้ให้ตายเถอะนะ ฉันนี่สบายดี ชา ชาดีดาชาชาชาดีดาว้าว ชาชาดีดาชาชาชาดีดาว้าวเป็นไง ว้าว ว้าว ว้าวว้าว ว้าวว้าว ว้าวว้าวไปเลยจ้าไปเลย อ่ะเอาล่วงกันนะเฮ้ยยังไม่ล่วงยังไม่ล่วง ฮะฮะฮะอันนี้แน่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 ทำอะไร ฮะ แม่สาวน้อยเฮ้ยจะทำอะไร ทำอะไรดูด้วยว่าเล่นอยู่กับใครหนู ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้วจ้า ปึ๊บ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 เออ ปึ๊บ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 เออเฮ้ยจ้าจะปั๊บปึ๊บปึ๊บเออ มางั้น มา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  เฮ้ยจะปั๊บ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 เฮ้ยจ้า เฮ้ยเชียบดาฮับปั๊บ อะไร อะไร อะไรของพวกแกนะฉันเลี่ยงฉันเลี่ยงฉันเลี่ยงอ่ะเข้าใจไหมฉันเลี่ยงอ่ะ โอ้ เหลือแกกับฉันแล้วสินะ
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
นี่เนี่ย โอ้โหนายก็เก่งเหมือนเรามันอ้าว
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดๆ
อะไรกันเนี่ย ฉันยังไม่ได้รังแกนายเลยนะ ฉันได้มงอีกแล้วงั้นเหรอ โอ้ให้ตายเถอะ มันช่างสารยำ จริง